จร สิมอนเจ ระอบยังไม่ โอ เค แฟน ครับ เออเออเออ ชะเออ ชะเออ ขอบคุณมากเลยช่วยกันทำมาหากินดีมาก ฉันดาวร้ายออฟธนพลไหวแม่ หากฉันเห็นใครทำปากขมุบขมิบหรือนินทาด่าแช่งตัวโกงแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปตบ ตบไปไปจมูกก็พอแล้วเพราะหลายเท้าเสียเหลือเกิน ไม่จำเป็นไม่ต้องให้รางวัลฉันเพราะบ้านฉันมีฐานะ จนน่ะ <laughs> ตบมือจังเลยนะกระตังยังอยู่ครบ ดาวร้ายโคจรสิมาอ่อนอาเจ อบยังไม่โอ เคแฟนคลับ ประช่วยการประดิษฐ์ ให้ผมติดอันดับพระคนระบุคนระมับอายาเมอ ถ้าเมตตาถูกต้องมาช่วยน้องกระตัวเอ๊ะถ้าเมตตาถูกต้องมาช่วยน้องกระตัวเอาจะดีหรือชั่วและตัวทัน ระบอกอาแม่ตูดมึกคืนนี้ยิ่งดึกยิ่งมันเอ๊ะไม่มัวรำพันและความเพอ อาฝากเสียงรอยรมกราบผู้ชมร่มรอบอาจาอาผมได้อบเอ๊ะดาวร้าย ระกาบใต้กาบเหนือสิอย่าพึ่งเบื่อหน่ายระกาบอาหญิงระกาบละชายละก่อนอเนอ อาแม่กินน้ำปรุงระกาบลุงกาบป้ากาบคุณยายคุณยาอานั่งอยู่นะ เอาไว้ตามลำดับเอาหันมากราบผู้ดูแล้วบอกว่าไอ้รับอยู่แรงเยอะ ระสิบนิ้วคำนับอะไรก็กราบหน้านายเอ๊ะมาฟังอาดาวได้ลูกหลาน ระถึงเป็นดาวร้ายได้ความสำราญเอาเอาความละดกอานันนำเสนอ ระขอยกระดับรับเรื่องการแสดงเพราะผมมีอาตำแหน่งอาแนวหน้า ระไม่ได้เท้าโชว์ไทยแต่ทอวิชาระที่เคยเห็นกันมาระเสมอ ไม่ใช่ตัวทงเอกงระดับชาติแต่มีความสามารถระดับอาเทม สิบนิ้วนอบน้อมและไทยอนมอเนมแต่ผมไม่อมเอ็มเป็นเออ อาถึงลูกไม่รอเอ๊ะแต่น่ารักแต่ก็อาพ่ออามีอะไรอารมณ์ได้นะ อาบทบาทที่โบทเอ๊ะความโหดอะไรอาท่านยังจำที่กันได้ไม่ใช่เลยไม่ใช่อ๊อฟ เดอะสตาร์เอ๊ะดาราบ้านโตไม่ใช่อ๊อฟเดอะสตาร์เอาดาราบ้านโต เอาเรียกอ๊อฟนี้สิว่าโกง อินเตอร์ อินเตอร์